วันนี้มาตำไทยทะเลรวมนะจ๊ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปจ้ะ ตามด้วยมะละกอนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็อิริทิทอลนิดนึง จากนั้นตำให้เข้ากันจ้า ตามด้วยมะเขือเทศนะจ๊ะ แล้วก็กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเราเอาไปแช่น้ำก่อนนะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปจ้ะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็อิริทิทอลอีกนิดนึง เราใช้น้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อนะจ๊ะ อ่า จากนั้นเราก็ตำให้เข้ากัน ตามด้วยมะละกอจ้ะ ก็ตำตำไปนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่ผงนัวก็ได้ ตำแค่นี้ก็อร่อยแล้ว ทำ ไอ เอฟ กินแบบนี้ผอมไวนะ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลกับผงนัว จากนั้นตามด้วยทะเลรวมลวกจ้ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะจ๊ะ แล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน แค่นี้เองจ้า จากนั้นนะจ๊ะ ก็ตามด้วยถั่ว ใครใส่ถั่วอะไรก็ได้ เราใส่ถั่วรวมนะ จะเป็นถั่วลิสงถั่วทองก็ได้ อร่อยดี เธอกรุบกรุบมันมัน อันนี้ก็โปรตีนสูงนะ อ้าว ใครอยากผอมไวด้วย เอฟ อย่าลืมกดติดตามช่อง Life Go Lean ไว้นะจ๊ะ มีทั้งความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่เหมาะกับคนลดน้ำหนักจ้า ลาไปก่อนนะ บาย